อ่าโอเคจ้าพบกับป้าธัญวัฒน์อีกแล้วนะคะ วันนี้ดึกนิดนึง <laughs> มัวไลฟ์สดอยู่ติดไลฟ์สดอยู่นะคะ ไลฟ์สดด้วยแล้วก็ Facebook ก็เป็นมั่วๆ วันนี้หันหน้ามาทางของสวยงามนะ <laughs> วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ยังไม่ได้กินกาแฟเลย ฟังเพลงเพราะๆไปก่อนนะคะ แล้วก็กินกาแฟด้วย มากินกาแฟด้วยกันนะคะ เอส เอ็ม กาแฟ
คิดฮอดทุกวัน
หวาน
ไกลกันและฝันบ่ดี
โอ้เกือบหมด
คิดหาวิธี
เกือบหมดแล้ว
สื่อสารใจยานเหงาตายก่อน
อร่อยมากเลย กาแฟกับขนมปังนะ
บ่เลือกเวลาแม้แต่วันพระ
วันนี้ป้าธัญวัฒน์หิวข้าว ตอนนี้ดึกแล้วแต่ก็ต้องกินว่า
ยังอยากอวยพ
มัวยุ่งๆกับ Facebook อยู่
ร เพราะใจเฝ้า วอน
รอเทศกาลบ่ไหว
รอเทศกาลบ่ไหว รอวาเลนไทน์
เอส เอ็มวันนี้ป้ากินเอสเอ็ม
หนึ่งปีก็มีครั้งเดียว
ชานมนะ
ดอกฮักคงเหี่ยว ถ้ารอส่งแค่ปี
ปี
ใหม่
ใหม่
คนคิดฮอดกันบ่เกี่ยวกับวัน
กัน วันสำคัญใดๆ
สำคัญ ใดๆหากเจ้าฟังเขินใจ ขอบอกอย่างนี้
ขอบอกอย่างนี้แล้วกัน
แล้วกั น สุขสันต์ เนื่องในวันคิดฮอด
ไอโฟกัสนะ
ส่ง
ไอโฟกัส
หา มากอดถักทอความฝัน
อืม
ขออวยพรให้
โอเค
เจ้าฮักอายหลายขึ้นทุกวัน
วันนี้ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะน้องจ๋า
อายก็คือกัน
ตั้งเป้าหมายอะไรใหม่ๆไว้กับชีวิตบ้างเอ่ย
สิฮักเจ้าสุดหัวใจ
มานะ มาทำธุรกิจกับป้าธัญวัฒน์นะคะ ผลิตภัณฑ์ชั้นหนึ่ง ธุรกิจที่กำลังจะกำลังจะดังไปไกลระดับโลกนะ อ่า มันอยู่ที่ผลิตภัณฑ์นะ ผลิตภัณฑ์ เขาขายตัวเขาเองนะ
คิดฮอดหลายๆโปรดอภัยถ้าอายรบกวน ถ้าเห็นสมควรก็
ป้าธัญวัฒน์นั้นก็
กรุณาตอบคำถามไทย
กินมาหลายตัวก็ผมนะ แต่ก่อนผมบางมากแล้วตอนนี้กำลังขึ้นเต็มเลยนะอ่าขึ้นเต็มเลยดกแล้วดำแล้ว
ส่งสอทส ส่งได้เฉพาะ วันขึ้นปี ใหม่
เหลือแต่ว่าจะยาวแค่นั้นแหละค่ะรอให้มันยาวนิดหนึ่ง
ส่งหา มาบอกใจ
ได้บอกขอส่งทุกวั
ได้บอกขอส่ง ทุกวัน
น วันนี้ป้าธัญวัฒน์หิวนะคะ กินกาแฟนะคะ ขนมปังนะอ่า น้องๆจ๋าน้องๆอย่าลืมนะคะ อยากทำธุรกิจอยากมีชีวิตใหม่ก็ปีใหม่มาถึงแล้วก็ตั้งเป้าหมายใหม่ๆดู
สุข สันต์ เนื่องในวันคิดฮอด ส่งหา มากอดถักทอความฝัน
กาแฟมันช่วยเราเผาผลาญ
ขอ
ระบบเผาผลาญค่ะแล้วก็
อวยพรให้เจ้าฮักอายหลาย
บำรุงหลายอย่างค่ะ
ทุกวัน
สรรพคุณเต็มเพียบนะคะอยู่ในข้างกล่องค่ะ
อายก็คือกัน
มี ครีม
สิฮักเจ้าสุดหัวใจ
เขาใช้ เขาใช้ไอ้ครีมถั่วเหลืองแทนน้ำตาลนะคะแล้วก็
ส่งสอขอสอ
กาแฟก็สกัดจากถั่วถังเช่าสกัดจาก
ส่งได้เฉพาะ วันขึ้นปีใหม่
โกจิเบอรี่สกัดจากโสม
ส่งหา มาบอกใจ
สกัดจากเห็ดหลินจือนะคะ
ได้บอกขอส่งทุกวัน ส่งหา ส่งใจ ได้บอกขอส่งทุกว
ชานมนี่ก็บำรุงผิวพรรณนะคะ
ั
ส่วนผสมเต็มเพียบคุณภาพชั้นหนึ่งคุณภาพคับแก้วนะน้องจ๋า
น
อ่า ป้าวัดอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษแต่มีแต่อย่างดีนะเพราะว่าครูของเราเขาผลิตมาเขาก็กินเองใช้เองนะหอมมากอร่อยมากนะ ไม่มีน้ำตาลนะมันทำให้เราไม่อ้วนนะ อ่า อืม
หลายคนชอบบอกว่า
อย่าทำอะไรหลายอย่าง จงเลือกเส้นทางเดียว
เลือกทำไม ก็มันรถคันนี้ ไม่ใช่แค่ดีไซน์สปอร์ตแต่เหนือกว่าด้วยพื้นที่กว้างสบาย
อืม <laughs> อร่อยมากเลยนะคะแทนอาหารเย็นเลยป้ากินก็กินแทนอาหารเย็นแล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่ความแรง แต่ feeling มันแตกต่าง
แตกต่างไงอะพี่
ก็อย่างนี้ไง
อืม อืม
แถมปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ
อร่อยนะ
ทำไมต้องเลือก ในเมื่อเป็นได้ทุกอย่าง All New Nissan Almera
อร่อยอย่างนี้เลยนะคะอืม
설레는 기분, 낯선 풍경,
อยากทานก็อยากกินก็สั่งมานะคะป้าธัญวัฒน์ส่งให้ได้นะคะ
색다른 경험. 누 구나 한 번쯤 은 그 런 여행 을 꿈꾸잖 아?
หรืออยากเข้ามาในธุรกิจ TSW ก็เข้ามานะคะน้องจ๋านะคะอ่าถ้าอยาก ไม่มีใครไม่มีมหาเศรษฐีคนไหนที่เขาทำธุรกิจอย่างเดียวนะเขาทำเสริมทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่ออาชีพเราที่เราทำอยู่มันยังไม่พอกินพอใช้เรายังไม่ตอบโจทย์เราเท่าไหร่เราก็จงหาอาชีพใหม่เข้ามาเสริมอาชีพที่มันอยู่บน Facebook หรือ ไทม์ไลน์ Instagram หรือ YouTube นะคะ ที่เป็นอาชีพที่จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อไปข้างหน้าที่ทำจะให้ที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่รอดไปได้ในยุคต่อไปข้างหน้านะคะอ่านะคะ โอเคนะคะน้องจ๋าวันนี้สวัสดีนะคะ อืม <laughs>
Here's to the wandering shy, looking for a star to guide, pushing through the darkness of the night.
อืม
Hold your hand up to your heart, you know it's just a chance to start, moving it might feel like it's too hard.
อืม <chuckles>